สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะครับ วันนี้ก็ ไม่ได้ไปไหนเองเนาะ เอฟ ซี เนาะฝนตกนะครับนี่ โอ้ ตกตั้งแต่ ช่วงตี ห้า โมงหกโมงเนาะโอ้ ห้าโมงตีห้าเนาะ ก็ตกลงมานะครับ เอฟ ซี วันนี้ ตกไม่แรงนะครับ เอฟ ซี ก็ตก ลินลินนี่บรรยากาศเนาะครับ เอฟ ซี เนาะ ก็น่านอน ก็ วันนี้มันไม่ได้วันนี้ไม่ได้ไปไหนทั้งวันเลยนะครับ เอฟ ซี คิดว่า ฝนตกแบบนี้เนาะ ก็ลงมา นั่งถ่ายคลิปนะครับ เอฟ ซี ให้ดูบรรยากาศเนาะ ช่วงฝนตก ตอนเที่ยงนะครับ เอฟ ซี ตอนนี้โอ้ยทำไมมันเที่ยงเร็วเดี๋ยวก็ค่ำ นะ ก็ เมื่อวานนี้ก็ไม่ได้ถ่ายคลิปเนาะไม่รู้จะถ่ายอะไรให้ดูนะครับ เอฟ ซี ก็ไม่ได้ไปไร่ไปสวน รอมอไซค์ก่อนนะครับ เอฟ ซี เนาะซ่อมมอไซค์เสร็จก่อนแล้วค่อยไป ไล่ขึ้นไปดู ต้นยางพาราเนาะที่ปลูกที่ไร่ภูหลวงเนาะ ที่สวน ก็ วันนี้ก็ไม่ได้ไปไหน ช่างพงก็ไม่ได้ไปนะครับพี่ซี เมื่อคืนนี้เห็นไปกรีดยางไปไม่ใช่กรีดยางไปหยอดน้ำกรดนะครับพี่ซี ช่วงตีสองตีสามโอ้ นี่ถ้างั้นถ้าไม่ไปหยอดนะครับพี่ซีหยอดน้ำกรดเนาะ ก็ ไม่ได้นะครับพี่ซี ช่างพงลงมาก็ ช่างพงมาก็ไปหยอดเลยนะครับพี่ซีมาไปหยอดน้ำกรดเนาะดูต้นข้าวดูบรรยากาศเนาะ ฝนตกนะครับพี่ซี โอ้ยต้นไม้ก็เขียวนะครับพี่ซี บรรยากาศก็น่านอน กลางวันเนาะน่านอนเว้นนะบ้านผมเรียก นะ ก็ เมื่อคืนนี้ก็ขึ้นหาอยู่หากินนะครับพี่ซีไม่ได้ถือโทรศัพท์ขึ้นไปด้วยเนาะ ก็ลงมาก็ตีสอง กว่าๆมาถึงบ้านเนาะ ก็ไม่ได้อะไรนะครับพี่ซี ไม่รู้จะถ่ายอะไรให้ดูนะครับพี่ซีก็ลงมาดูต้นข้าวนี่แหละครับพี่ซี ข้าวที่ดำ ที่นา ดูเขียวนะครับพี่ซีนี่ หว่านปุ๋ยเสร็จเรียบร้อย เมื่อวานนี้ก็ไม่ได้ไปไหน ก็ อยู่บ้านเนาะ ซักเสื้อผ้านะครับพี่ซี อืม นี่ผู้ต่างมองนะครับหมอกควัน ขึ้นแล้ว นี่โอ้นี่ทางฝั่งภูหลวงเนาะ ก็หมอกควันขึ้นเยอะนะครับพี่ซี อันนี้ที่สระ น้ำ ข้าวฝั่งโน้นก็ เขียวแล้วครับพี่ซีตรงโน้นดำแปลงแปลงโน้นดำก่อนเนาะ หว่านปุ๋ยก่อนนะครับ เหลืออยู่ตรงนี้นะครับพี่ซีแปลงนี้เนาะ ที่ยังไม่หว่านปุ๋ยนะครับตะกร้า นี่ครับก็ อันนี้เป็นบ้านผมนะครับเนาะพี่ซี มองไปทะลุไปนู่นจะเห็นเป็นบ้านแม่มาต่อยบ้านช่างพงเนาะ เอาฝนตกก็ โอ้ ไม่ได้ชวนช่างพงไป กลับไปสามหมอเนาะไปเอาป่านะครับพี่ซีเนาะ ไปยกยอ เดี๋ยวปลูกยางเสร็จก่อนนะครับพี่ซี วันนี้เนี่ยว่าจะได้ขึ้นไปปลูกยางพาราช่างพงเนาะอยู่ที่ ไร่ภูกระปาดเนาะ ก็ ฝนตกนะครับพี่ซี มันยากเนาะ เดินตาม จ้ายตามภูเขา มันเดินยากฝนตกมันลื่นก็เลยไม่ขึ้นเนาะพักผ่อนก่อน <coughs> อาจจะเป็นวันพรุ่งนี้ เนาะ ยางประมาณ ร้อยกว่าต้น ก็ เหลืออีกไม่นานเนาะก็จะเสร็จนะครับปลูกช่างพง ปลูกยางพารา เหลือร้อยกว่าต้น ก็ ถ้าขึ้นไปปลูกวันนี้เนี่ยเสร็จ วันพรุ่งนี้ถ้าฝนตกมาอีกก็ ไม่ได้ขึ้นนะครับพี่ซี ถ้าฝนไม่ตกได้ขึ้นแน่นอนปลูกยางพารา บัดเขา หน้าบรรยากาศน่านอนนะครับพี่ซีเนาะก็ มันฝนตกลินนะครับพี่ซี อยู่ที่บ้านผมฝนตกลิน ตกตั้งแต่เมื่อคืนนี้ช่วงตีสี่เนาะครับพี่ซีเนาะตีสี่ตีห้า ก็ นอนอยู่ที่บ้านเนาะฝนตก แจ๋วเลยนะครับพี่ซี อ่ะ พี่ซีจะว่าผมขี้เกียจก็แล้วแต่เนาะเพราะว่าฝนตกนะครับพี่ซี ทางก็ ถนนหนทางก็ลำบากเนาะแต่ขึ้นไปไล่ไปสวนก็ มันฝนตกแบบนี้นะครับพี่ซี ทางก็ลื่น นะ ไปหาอยู่หากินก็ ฝนตกก็ไปไม่ได้อีกนะครับพี่ซีเนาะ เพราะว่า ไม่รู้จะขึ้นไปหาอะไรหาหน่อไม้ก็ได้กินทุกวันนะครับพี่ซีไม้มันออกเยอะแล้วเนาะ นี่ภูหลวง อันนี้ก็เป็นภูหลวงเหมือนกันเนาะ โอ้ย ข้าวแปลงนี้นะครับ ซี ขึ้นแล้วก่อน ขึ้นก่อนแล้วเนาะ เพราะว่าช่างพงดำก่อนเพื่อน ดำก่อน ดำก่อนแล้วก็หว่านปุ๋ยก่อนเนาะ อันนี้เป็นภูเขาลูกนี้เป็นภูถ้ำพระนะครับพี่ซี ภูเขาลูกนี้เนาะ เป็นภูชื่อว่าภูถ้ำพระ ก็ประวัติของมันก็มีนะครับพี่ซี อืม ก็มา ผมมานั่งถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี ดูบรรยากาศ ช่วงฝนตกแบบนี้นะครับ เอฟ ซี ช่วงเที่ยงแบบนี้เนาะ น่านอน ห่มผ้าเนาะ หนาวนะครับ เอฟ ซี ดูทีวี โอ้ย เปิดทีวีดู นอนห่มผ้า ดูทีวีนะครับ เอฟ ซี สุดยอดเลยนะครับ เอฟ ซี พักผ่อนเนาะ ก็สบาย แบบนี้ฝนตกรินแบบนี้เนาะ แต่ก่อนก็แบบนี้แหละครับ เอฟ ซี ตกรินแบบนี้ไม่ได้ไปไหน นอนพักผ่อนอยู่ที่บ้านเนาะ ถ้าตกหลายวันก็ออกบ้าน ออกไปอีกไม่ได้เหมือนเดิม ออกจากบ้านเนาะ เพราะว่าถนนหนทางก็ลำบากนะครับ เอฟ ซี ไปก็ยากเนาะ ถนนจะขึ้นไร่ขึ้นสวนก็นู่นแหละ ขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นไป ถึงสวนยางก็จอดเดินขึ้นทีนี้ โอ้โห เดินขึ้นเขาก็ลื่น ตอนกลับลงมาก็ ทางเดินก็ลื่นนะครับ พี่ซี เพราะว่าแถวนี้บ้านผม แถวบนภูเขาเนี่ยมันจะเป็นดินเหนียวนะครับพี่ซี มันจะลื่น เพราะว่ามัน มันไม่มีหินลูกรังเนาะ แถวบ้านผม ถ้าจะมีก็มีก้อนหิน บรรยากาศน่านอนนะครับพี่ซี โอ้ นี่ บรรยากาศสุดยอดเลยนะครับพี่ซี น่านอนเนาะ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ